สวัสดีครับ วันนี้ครัวหลังบ้านมาป้ากันทำแล้วครับ วันนี้ ส้าจี้นครับส้าจี้นส้าจี้นควายขมๆครับ เครื่องปรุงนะครับ จะมีจีนนะครับเครื่องใน ต้นหอมผักชีครับผักไผ่หอมดวนครับ อันนี้สไครกับหอมแดงซอยนะครับผม อันนี้มาแคนครับเดี๋ยวผมเอาไว้ตำ ใส่เข้าไปผสมในพริกลาบนะครับหอมน้อยครับน้ำเพียครับ เลือดครับ เกลือชูรส พริกลาบ แล้วก็ดีครับ ดีขมๆครับ แคนกับหอมเตรียมนะครับใส่เข้าไป ตำให้มันละเอียดครับ เอาละครับอันนี้ก็ตักพักไว้นะครับ ใส่ลายมันก็จะเดาลิ้นแดบๆนะครับผม ซอยจีนครับอันนี้ซอยจีนเรียงผีเขียงก่อนครับ ซอยจีนครับซอยเครื่องในครับ จีนซ่าต้องซอยนะครับซอยบางๆ ซอยบางๆหนาครับ ชอบตีน้อยตีใหญ่ซอยไปเลยครับ ซอยครับ ชอบตีใหญ่ตีน้อยก็ซอยไปครับ อ่า ซอยลอยก็เก็บไว้ครับ มาซอยข้างในนะครับ นี่ ซอยเลยครับตีใหญ่ตีน้อยก็ซอยเข้าไปครับ เดี๋ยวเหมาะครับ อันตีกินสดเขาก็จะแยกไว้นะครับ วันนี้ได้มาบะไข่งามตัวได้ครับ อันนี้เขาจะเอาไป ลวกนะครับ มาครับน้ำเดือดแล้ว ลวกข้างในครับ ต้องลวกมือนะครับเดี๋ยวมันจะเหนียวครับ เอาละครับมือนี้ก็ได้แล้วครับตามออกมาพักไว้ครับ มาครับตอนนี้ก็มาศูนย์ซ่าครับ ตอนศูนย์ก็เหมือนเดิมครับเติมพลัง อืม ทำให้ลูกให้หน่อยครับ เลือดนะครับน้ำเลือดใส่เข้าไป นิดหน่อย เลือดนะครับ น้ำเพียครับ พริกลาบครับ คนให้เข้ากันนะครับ มาเผ็ดก็ใส่พริกป่นเข้าไปครับ เกลือครับ ชูรสครับ แล้วก็อันนี้นะครับของดีครับของดี มาแคนกับกระเทียมนะครับ ใส่เข้าไป เฮ้ยคนให้เข้ากันครับ แห้งเป็นน้อยก็เติมน้ำเพี้ยเข้าไปให้มันน้อยนะครับ นี่ อ่าจิ้มพอนะครับเด้อ จิ้มพอ อืมจับพริกจับเกลือแล้วครับ เหมาะ ใส่เข้าไปครับ ตะไคร้กับหอมแดงอันนี้มีพริกแดงด้วยนะครับใส่เป็นลูกโดดนะครับ ลงไปเลย นะครับ ที่เราเตรียมไว้ ใส่หอมด้วนหอมผักชี ใส่เข้าไป เครื่องในลวกครับ คนครับคน เครื่องในดีครับ ถ้ามันแห้งไปหน่อยก็เติมน้ำเลือดครับ หรือจะเติมเป็นน้ำเพี้ยก็ได้นะครับ ให้มันมีน้ำหน่อยจะได้ คลุกคลิกคลุกคลิกครับ ขอหมดเติมน้ำเพี้ยเข้าไปครับ อันนี้เป็นดีนะครับ ดีน้ำดีครับต้มเองครับ ขมลิ้วแน่นอนครับใส่เข้าไป โคนครับแบบนี้ แล้ว ไล่แต่ครับเนี่ย อ่าจิ้มพอครับจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มขำเนี่ยครับจิ้มพอก่อนมาจับพริกกับเกลือก่อน อืม อืมเหมาะครับ ตักใส่จานครับ ไปกินกันเลย มาครับ มาจิ้มพอกัน ก่อนอื่นก็ ใส่แฮมกำครับ คนหนึ่งฮ้อนๆครับ นี่กำใหญ่ๆครับซ่าแล้วต้องกำใหญ่ๆครับ นี่เลย นี่ ตรงนี้ครับเนี่ย อืม เหมาะครับ เสลียมครับเสลียมขมๆ อืม อืม ได้ครับเหมาะครับ กำกำ อืม เหมาะได้ครับ เดี๋ยว อืม หน้านี่เสลียมหลายครับกับนางอครับเหมาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ครัวหลังบ้าน ช่องปู่กะย่า Everywhere ไม่เที่ยวก็ทำกิน ขอบคุณครับ